มาต่อในช่วง part ที่2จากที่เรากดออกไปเพราะผมมีธุระเร่งด่วนนะ ซึ่งเราได้เจอคนละ ที่ EP พบปะพูดคุยสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
นายอยู่ไหนอะ
เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอะฮัลโหล
เราจะเอาบาเลสก้ายิงหัวนายอะ
ฮะ
เราจะเอาบาเลสก้ายิงหัวนายอะ
ผมไม่มีอะไรเลยผมเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่อะ
นาย นายเคยโดนบาเลสก้ายิงหัวปะ
เคยเคยเคย
นายใช่ตัวผู้หญิงปะ
ใช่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 
เราเห็นไอ้คนข้างบนยิงนายมันรู้มันก็รู้ว่ายิงไม่ตายมันก็ยังยิง
เอ้ยโดนผีไล่เพื่อนฮัลโหลช่วยหน่อย
นายวิ่งมาตรงเต็นท์นี่เรากางเต็นท์ไว้ตรงเนี้ย เรากางเต็นท์ไม่อยู่ เดี๋ยวเราแบ่งปืนให้ถ้านายวิ่งมาตรงเต็นท์เรา
โอ้ยผมโดนผีไล่ผมโดนผีไล่ช่วยหน่อย
เนี่ยผมอยู่บนเต็นท์เนี่ยนายมาซื้อเดี๋ยวเราแบ่งของให้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโดนผีไล่
เดี๋ยวนายวิ่งไปไหนแล้วอ่ะ
เต็มเลยผีอะ
ใช่เหรอ มันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอเกมเรามันเป็นเกมผีนะมันก็ต้องมีผี นายอยู่ไหนเรากำลังไปช่วย นายอยู่ไหนอะ
เราอยู่ตรงเนี้ย
เรากำลังจะไปช่วยนะ นายลงมาหาเราดิตรงเราปลอดภัยดี ตรงเราปลอดภัยดีนะไม่ต้องมา
เดี๋ยวฆ่าผีก่อน
นายสู้นายต้องสู้มันนะ นายอย่ายอมแพ้ นายมียาวะ
เลือดตกอ่ะอยากได้ยาเขียว
ไม่เป็นไร เราไม่ได้เก็บยานายไปนะ เราไม่ได้เก็บยานายไปนะ โลโล นายอยู่ไหน นายอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นายมียายังอะ
ยัง
นายวิดพื้นให้เราดู10
จอย ปาร์ตี้ก่อนได้ปะ
ไม่ นายวิดพื้นให้เราดู10ทีเราให้ยา
ฮะ
ถ้านายวิดพื้นให้เราเดี๋ยวเราให้ยา วิดพื้น
แป๊บแป๊บแป๊บ ขอตีผีก่อนได้ไหม
ไม่ได้ นายวิดพื้นเราไม่ให้ยานะ จบแล้วนายได้ยาโอ้ นายอยากได้ปืนปะปืนคนฮะเดี๋ยวเราให้
มีปืนอะไรบ้าง
มีปืนบาเลสตา
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนซอมบี้โคตรเยอะไปปะ
ไปหนา
มีซอม
ซอมบี้ตรงไหน
ด้านล่างดิ
จัดไปเลยเอ้ยเดี๋ยวรอให้ปืนนายปั๊บ นายไม่มีปืนให้เราจริงๆหรอ นั้นแลกกับอาหารก็
ได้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  ทิ้งปืนมาเลย
ขอ ขอเป็นน้ำนะขอเป็นน้ำ
ได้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  ทิ้งให้แล้วเพื่อน
ไม่เอาอันนี้มันเป็นน้ำกะทิไม่อร่อยแสบคอ
โอ้โหเกต
มีน้ำอย่างอื่นปะ
เพื่อนเล่นมานานยังอ่ะเล่นมานานเล่นมานาน
2 วัน2 วัน
หรอ
ใช่น้ำกะทิมันแสบคอนะไม่เอาไม่เอา มีน้ำอื่นปะ
ต้องซื้อเอาอ่ะ
โอ้โหน้ำเปล่าน้ำผลไม้อะไรแบบเนี้ย
ในไงน้ำผลไม้เพื่อนอยู่ด้านล่าง
นะนั้นต้องไปเก็บมาให้เราเดี๋ยวเราให้เปิด
ได้เลยเพื่อน
จะไปเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมีคนมีคนมีคน
เขาไม่คุยกับเราเขาติด
มีคนมีคนมีคน
เขาติดตั้งนานแล้วแต่เขาไม่คุยกับเรา คนตรงหนา
เขาได้ยินไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่เอ๊ะเขาอยู่แค่นี่เองไอ้เนี้ยไอ้ตรงถังอะ เออถังตรงละ อุ้ยกระสุนหมดแล้วนะ
เออเวลา ทำไมผมเอามีดจิ้มเขาแล้วเขาไม่เป็นไรวะ ฮะเพื่อน
มันเป็นเซิร์ฟไอ้นี่มันเป็นเซิร์ฟค่ากับแม่ตายเราต้องไปอีกเซิร์ฟหนึ่ง
อ๋อต้องไปอีกเซิร์ฟหนึ่งใช่ไหม
ใช่ต้องไปเซิร์ฟข้างล่าง
อ๋อ อัน
แล้วที่ไหน
นี้พูดง่ายๆเป็นเซิร์ฟฟาร์มนะ
ใช่แล้วนี่เซิร์ฟฟาร์มแน่นายแสดงว่านายก็จะเล่นเขาท่าเนี่ย
ไม่ผมเค
ฮะ
ยเล่น
ไว้ใจไม่ได้เนี่ย
มานานละแต่ว่าเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย
เฮ้ยเรามันไว้ใจไม่ได้ นี่ถ้าให้ปืนไปนี่อาจจะยิงหลังข้างหลัง
มายิง
แล้วอันนี้นายไปไหน
หาของ
อย่าลืมน้ำผลไม้เราแล้วนะ
ได้ได้ได้
แล้วก็ปืนกล นายเราว่าไปหาบอสไปปะ เราว่าเราจะมาทำอาชีพแท็กซี่รับจ้างเลยนะนายว่าคุ้มไหม
โอ้ยมันโอ้โหหาบอสมาหายากว่ะ
นายเราว่าจะทำ
แค่ว่าหายากนะมัน
อาชีพรับจ้างอะ
ยิงยาก
นายซอมบี้ไป น้ำผลไม้เราเลิกอย่างไร
กำลังจะเอาไปให้
เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้กินบอสหรอก พวกแบบตั้งตู้เซฟแบบว่าเราฟาร์มเลยอะ เรายิงสกัดให้แม่นไหมนะโดนทุกนัดเลยอะ โดนพื้นนะ
โคตรแม่นโคตรแม่น
ใช่ไหมล่ะแม่นไหมล่ะ แม่นปะล่ะแม่นปะล่ะโดนทุกดอกกันนะ นี่อะไรไง เรากำลังยิงให้นายเลยแต่เราต้องเล็งใช้เวลาเลยประมาณ
ไปไปไป
20 วิอะ อ๋อเราก็ได้เจอเพื่อนใหม่แล้ว ซึ่งเพื่อนใหม่ของเรา ผู้เล่นใหม่ๆ
เออเพื่อนแล้วเซฟนี่มันเก็บละเอา ไปไว้วางไว้ตรงอื่นได้ปะ
ไม่น่าจะได้นะเราไม่เคยซื้อเซฟเหมือนกันนะ
นายพาเราไปหากระเป๋าหน่อยได้ไหม
นายต้องหาน้ำมาให้เรา เราถึงจะให้
ได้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 เดี๋ยวไปหาน้ำอ่ะ เพื่อนมีกระเป๋าวะ
อะไรนะนาย
กระเป๋า
กระเป๋าตอนนี้ยังไม่มีจะมีปืนให้ นะเอากระทะไปทอดไข่เปล่า
ไม่เอาไม่เป็นไร
นายเอาเชือกไว้ปีนผนังบอเราเสียเชือกด้วย
เพื่อนเอายาสี
อะไรนะ
เอายาสีฟันเปล่า
เออเราเพิ่งแปรงฟันมา เพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อน
อ๋อ
อ้าว ไม่นายมาอยู่ตรงเนี้ย อันนี้นายมาแอบฟังด้านหน้าเราแล้วก็
เก็บปืนไม่ได้อะ
กระเป๋าหนัก
กระเป๋า
กระเป๋าหนักเกินเก็บปืนร้อยนัดไม่ได้โอ้จบแล้ว
หนักเกิน
แต่เราไม่แย่งมาถ้านายจะเก็บอะ
เก็บไม่ได้เลย
นายต้องทิ้งของ
เพราะเพื่อนน้ำผลไม้อะ
จริงจังปะเนี่ย แต่เราก็ยังไม่มีกระเป๋าให้นายอยู่ดีอะ เพื่อนเพื่อนนั่นมันกะทิแถวเกาะ
รอ ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปหากระเป๋ามาให้แล้วกัน เอาละกระเป๋าผมเริ่ม เอ้ยมาผม พอผมเริ่มกดไม่ติดแล้วนะทุกคน ภารกิจเราคือการหากระเป๋าให้เพื่อนนะ เราจะสำเร็จหรือไม่ มาดูกัน ไม่ลงเครื่องบินชัดๆแต่ความจริงมันก็คือลงเครื่องบินเนี่ย ถามว่าเรามีของไหมก็มีแต่ว่า เราจะเอา เพื่อนเป็นไงบ้าง เจอไหม
เออแล้วเซิร์ฟที่ยิงกันได้เนี่ยมันจะเขียนว่า no save ใช่ป่ะ
น่าจะใช่อ่ะ อันไหนอันนี้ถามรอบรู้นี่หรือว่ากาจะถามไปฆ่าใครเนี่ย
เพื่อนถามอะไรนะ
มายิงเราสิท่า ซอมบี้ระบาดพวกที่ซอมบี้ระบาดระวังให้เอีย นายเคยเห็นซอมบี้กระโดดได้ปะ นายเก็บปืนกลนั้นมาอย่าง
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
นายมานายถอดกระสุนแล้วมาปืนตรงนี้กระบอกหนึ่ง
ได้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 
นายถอดแม็กอันนั้นทิ้งแล้วก็เก็บปืนสิ่งอันนี้ไป อ่ะ นายต้องถอดแม็กอันเก่าอ่ะ นายซอมบี้30นายออกมา
หาบอสป่ะเพื่อน
ค่า เรามีบอสอยู่แต่ว่าเราไม่มีรถละ ไอ้บอสแล้วมีแต่รถไม่รู้ว่ามีเปล่า ถ้ามีรถก็มีบอส
แล้วรถมัน drop อ๋อ รถมันจะ drop พร้อมบอสเหรอ
ไม่รถมันดับกลางถนน
อ๋ออ๋อ
เอานายมีกองตรงนี้ว่ะ น่าจะเป็นปืนอะไรสักอย่าง
เก็บเวลก่อน อยากฆ่าซอมบี้เก็บเวล
นายอยากไปยิงบอสเมืองไหนเปล่า
ไม่รู้
มายิงซอมบี้กลางถนนคันนะ นะข้าส่งซอมบี้ควบ
อย่างเงี้ยโดนผี
นายไปไหนแล้ว
อยู่ด้านบนเพื่อน
นายไปทำอะไรข้างบน
มันยกเซฟคืนได้ปะวะ รอแป๊บนะเพื่อน
ซอมบี้กัดเอื้อ ฆ่าติดเชื้อนะเราติดเชื้อ อีกไม่กี่วันเราก็จะกลายเป็นซอมบี้แล้วนะ ทำไงดี นายเอาเซฟมาตั้งอ่ะนายเติมมา เราก็ได้เจอเพื่อนแล้วนะ แต่เพื่อนที่เหลี่ยมไม่ได้นะ เพราะมันไม่รู้จะเหลี่ยมยังไง เราต้องรอเพื่อนนะ ทำไมนายตั้งเซฟไปหรอ
ใช่ใช่ตั้ง save ไปแล้ว
นายซื้อเซฟ
ยกไม่ได้
นายซื้อเซฟไปยังไงอ่ะ
ติ๊ก save คืนไม่ได้
อืม เฮ้ย มาช้า มาสปานะ หลังจากที่เราช้าเรา เป็นพวกที่ ขี้เกียจรอนะ ได้ ไม่ตายนะ เราก็เก็บของ ตบโดน อ้าวตายผมต้องพิมพ์ไปด้วยก็ โอเค เก็บให้หมด อืม ใช่ของช็อกโกแลตเปล่าวะ ช็อกโกแลตเลยเพราะว่า ปืนนี้เราไม่ค่อยเห็นนะ เราจะไม่เอา เฮ้ยอย่างน้อยกล่องนึงก็มียา ผม คุณก็บ้า ก็จะเป็นกระสุนของร้อยนัด เพราะเราไม่ได้มี เราจะดูว่าผู้ชายคนนี้ รู้จะไปตอนนี้ ว่า มัน เอาอะไรทิ้งไง อันเนี้ย เป็นของปืน อันนี้ก็เป็นของไอ้นั่น แต่ว่า คืออะไร คงไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม แม็กนี่เหรอ ฮัลโหลนายยังอยู่เปล่า นาย ยังอยู่แต่ไม่น่าจะได้ยินนะ อาหารกระป๋อง อันนี้ทิ้งไป อันนี้เป็นของปืนก่อนอันนี้ใช่ไหม มา ถามว่าม็อบทำไม ม็อบทำไม ม็อบทำไม อันนี้ล่ะไม่ใช้แล้วอันนี้ก็ไม่ใช้ อืม ถ้าเก่งนี่ไปมันก็ไม่ช่วยแล้ว เป็นโอเคเหรอ